ป๊าดโถ มะเขือเทศสุกช่วงนี้ ขายก็บ่หวาดบ่ไหว ขายก็บ่มีผู้ซื้อ เป็นตาแซ่บบ่นี่ อันนี้พันธุ์นี่มันจะหนาหวานเด้ เนื้อมันสิหวานเนี่ย เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง ปลูกเองนะจ๊ะ นี่ มีทุกพันธุ์ พันธุ์น้อย พันธุ์ใหญ่
มีแต่ผักเด้อนี่
ดอกกะหล่ำเราก็เก็บ ช่วงนี้ก็เก็บทุกวัน เนาะ หมากน้ำเต้าก็เก็บ
ไปเข้าครัว ไปปฏิบัติสวนตาล ไปเข้าครัว
กินหยังเหรอ กินหยัง สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า ตื่นมากะแตกสวาดสวาด สิพากันไปไหนอีกยาย
ไปงานปฏิบัติสวนตาล
คุณยายจะไปวัดปฏิบัติธรรม อันนี้บ่ได้เก็บไปขายพี่น้อง เก็บไปวัด เออ
ครัว
ขายแน่
เนี่ยมันเคลื่อนแบ่งไปพันด้วยนะ
ทานนำ
แน่นอนแล้วเฮ้ย กินน้ำทานน้ำเด้
ยังไม่ใช้
แจกนำ
แจกน้ำ
มื้อใดใจดีก็แจก
เดี๋ยวว่าเวลา
มื้อใดบ่มีเงินใช้ก็เอาไปขาย แล้วก็สิเก็บไปฝากญาติพี่น้องแน่เนาะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด คุณยายเพิ่นสิไปวัดมื้อนี้เนาะ ไปช่วงบ่ายบ่ยาย เบิ่งได้พี่น้อง บักแปบก็เก็บ
ก็ได้
เบิ่งแน่ ผักเต็มถุงนี่ ทั้งผักตั้งสาย ผักต้นหอม หมากน้ำ เมื่อวานนี่หมากน้ำเอาไปขายตลาดก็บ่ได้เบิดเด้ มันเหลือจักถุงบุ เหลืออยู่สองถุง อันนี้บ่ เออ ที่มันเหลือเมื่อวานนั่น ไปขายแล้วมันเหลือก็เสียไปวัดพี่น้อง กะหล่ำดอกกระช่วงนี้นะเป็นดอกหลายหลาย แต่ว่าเก็บไปขายก็ได้ขายแน่ บ่ได้ขายแน่ กินแน่ สิเอาไปให้ญาติพี่น้องแน่ ญาติพี่น้องโรงสีพุ้นล่ะ เก็บมะเขือเทศไปให้เขาเจ้านำ กับผักเนาะ อันนี้บ่ทันได้เก็บเบิดหรอ ยังอยู่
คือบ่เคยเอาอีกประกาศออกไหม
ผักกาดดอกบ่ได้เก็บเบิดเลยพี่น้อง ยังหลายอยู่
มันบาดแน่นอนบ่บาด
เออ มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง เอาไปผัดใส่กุ้ง
แล้ว
ผักนี่ยัง
ผัดผายจะต้ม ต้ม
เออ แม่ แทนที่สิพักเก็บผักตังสายนะไปวัดหลายๆ เขาเจ้าอันมักต้มจืดเลยในวัดนะ
ต้มจืดใส่ขึ้นโตเด้
คือบ่เอาหลายๆ
คือบ่เก็บหลายๆ
แล้วกันเด็ดเอาได้
จะค่อยสิแพง
ตัดเอา ตัดเอาโลด แบบมันเป็นกอนะ ตัด ตัด ตัด
ตัดให้โป่งใหม่นะ
ผักตังสายเก็บหน่อยเดียวหนึ่ง เวลาเขาเจ้าแบบมีโรงอาหารโรงทานเขาเจ้ามักต้มจืด
ตัดเอาอีก
พ่อแม่ก็กระดูกก็เก่าคันผู้มันดู
ยังสบายดี บ่าวกินหยัง
สบายดี
หลานก็ยังพาได้นอนอยู่ อันนี้พากันเตรียมสิไปวัดพี่น้อง ส่งเงินแล้วสิออกมาบ่แม่ จะเอาไปวัด กะหล่ำแล้วปลูกเองนะจ๊ะ กะหล่ำดอก กินยัง โอ้ย ข้าวโพดก็เต็มหมดหัว กินข้าวโพด
อ๋อ ก่อน
ข้าวโพดยายรุ่นนะพี่น้อง เพิ่นเก็บขายแล้วมื้อเช้าว่าซั่นว่า ตอนแรกว่าบ่ทันได้เก็บ บ่ทันได้แก่ เนี่ย น้ำหลานกินใส่ข้าวโพดจ้ะเด้ เบิดละ
คำคูณ คำคูณบ่ คำคูณ คำคูณ คูณขึ้น คูณขึ้น
แต่ว่ามะเขือเทศอะเริ่มสุกหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันดกเนาะ อยู่เถียงฝั่งนั้นก็สุกหลายหลาย เมื่อวานนี้ก็เก็บไปขายตลาด ถุงบักใหญ่ถุงละ 10 บาทก็บ่มีผู้ซื้อ เพราะว่ามันหลาย อยู่ไสก็หลายซุมื้อนี้ ผักขายยาก ขนาดบ่ได้ขายแพงนะ ขาย 5 บาท 10 บาทยังมีคนซื้อ หมากน้ำนี่ถุงละสามลูก 10 บาทก็มีผู้ซื้อเนาะ หมากถั่วแปบนี่เต็มต้น ส่วนใหญ่คันยายเราไปวัดก็มีแต่เก็บไปวัด
ลูกมันหัวมันยำคับบ่ละบ้านอันนั้นน่ะ เอื้อยใหญ่นะ อันนี้ก็มันลูก
มึงเนี่ย
ทั้งเอาลูกไปห้องหมอ
สะอ่อนบ่พี่น้อง
น้อง
อันนี้มันอีกพันธุ์หนึ่งเนี่ย มีทุกสายพันธุ์
แล้วมาส่งกลางคืน
อันพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งใส่ยำ
คันเป็นลูกมันผัวมันโอ้ยมันนำ
ลูกเดียวนี่ตำมีสามรอบ
มุ่นก็ยังบ่พอ
นี่
อันมัน
อันนี้นะมันเนื้อหวานนี่พี่น้องเนี่ย เนื้อหวาน เดี๋ยวจะลองชิมดู เนื้อมันหนา มันหวานเด้
กูบ่อยากอยู่ กูอดเดี๋ยวนี้
มาดู มาดูใกล้ๆ นี่ ปลาให้ดูนี่ นี่ท่านผู้ชม อันนี้นะหวาน ผู้ใดที่มักกินสดๆนะ คือกินตัวนี้เลย เนื้อหวานเนื้อหนาเนี่ย ผมมีจะพายเบิ่งเนี่ย นั่นเห็นบ่ เอาไปจี่ ไปย่าง เฮ็ดแจ่วมะเขือเทศแล้วก็แซ่บเนาะ นี่ เนื้อหนานะรุ่นนี้เนี่ย เนื้อหนา เบิ่งแน่พี่น้อง อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด บ่มีคิดเห็นอันคุณยายทวด แล้วมักกินมะเขือเทศสดๆ
นี่ตัวมาแล้ว
บักเล็กคือ
เนื้อหวาน เดี๋ยวซ้อม เขาบอกมะเขือเทศ วิตามินซีเยอะ กินแล้วผิวสวย มื้อนี้ลมพี่น้อง
เขาหมักกินนะ
ลมทั้งหมด
ผิวงามเลย
ยายแทงตานะ เรามักกินสดๆ ขนาดเราเอามากินสด
รถสาขาเขาเมื่อสาขาเขา
นั่งกิน
มันสิแต่ว่าพันธุ์นี่มันสิบ่เปรี้ยวแฮง ก็รสธรรมดาแบบว่าบ่ค่อยเปรี้ยว
ไม่เขา
ถ้าพันธุ์น้อยๆเนี่ยมันสิเปรี้ยว นี่พันธุ์น้อยๆ
เขาเมียเขาผู้ไม่บ่ได้ได้กับแม่มัน
นี่พันธุ์น้อยๆเนี่ยมันสิเปรี้ยวเนาะ อันนี้มันสิบ่เปรี้ยว
พันธุ์แบบไหนเนี่ยมัน
ไปได้อยู่แล้วไปได้
นี่
จากนานานะ
อันนี้ก็แข็งนาๆนี่ แต่ว่าเขาใส่ยำ
เขาบอกอีอาม่าแล้วหาไปปลูกแม่
อันนี้พันธุ์เขาเป็นพันธุ์ราชินี อย่างนะเอางุ้ย
แนวไว้
อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินี แต่เขาเจ้ากินสดๆได้เนี่ย เนี่ยมันแบบเนื้อแน่นๆเนี่ยเขากินสด
พันธุ์แดงมาเอาไว้ปลูกบ่ไปหาไปพ่อในไซ
ๆแต่ว่าอันนี้เป็นพันธุ์โบราณนะจ๊ะคำมันงามอีลูกจำสองกับปั้นนี่พี่น้อง
ไปงานในไซคันพ่อ
อีหยังอ้าว
ปกติมันได้หมากใหญ่มันงามหรือหมากใหญ่หมาก
อันนี้เป็นพันธุ์กลาง เบิ่งแน่ เบิร์ดข้าวโพดอะเบิร์ดลูกหนึ่ง
เอามา
คือไปเที่ยงเทิงผู้เจ้าในชุกเดี่ยงหงอยู่
บริเก็บลงมากูได้มากใช่ไหม บ่เปรี้ยว
เอามาใบนั่นนั่น
มาลูกไปนอนปะ มันจกนะกี้
อย่าบีบ
ไปลูกไปนอนปะ นอนกินมั่มไปลูกปะ
อันนี้ก็สิเอาไปแบ่งไปให้ญาติแน่พี่น้อง ญาติลงสี
ทันไปแล้วจังเขาหักมา
แล้วก็สิแบ่งไปวัดนะ มันหลายก็เก็บ
หมดมาแน่
อ่ะ
ไปลูกไปไปนอน
บางล่ำนะก็เก็บสองเทือสามเทือแล้ว
อยากนอนแล้ว
ไปหานอนไปสายแล้ว
ลูกก็พี่มาเลยฟัน
ทุงนี่บุญ
ไปหลอกเชียงใหม่ปะ
ทุงนี่ฮะ
หาได้แต่ขายโกงมาแล้ว
ลงมาเนาะ
มีแต่ดอกใหญ่พี่น้องเอาไปหนึ่งไปลวก
วายวาย
ไปผัดหวาน
มักสลัดนี่นะ
อันนี้ยังบริตัดเบิร์ดยังหลาย
น้ำมันยังยาวเหมือนกันเนี่ยออกมา
ยังหลาย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปนั่นนะเขาจะเอาสิพัด อันนี้จะเอาไปให้ญาติ
กูให้เขายกเงาไม่ออก
เอ๊ะเขาเผาแล้วจะใช่
ให้เขาโจกออกให้
เอาไม่เอาตอกแค่
ต่อนั่น
โจ๊กออกไม่มันจะบริคน
เงาง่ายๆนะให้เขาโจกโลด
เอาไปพุดเอง
เบิดแล้วคือเชียวไว้ยังจ้างเพื่อนเงิน
อันนี้จะเอาไปวัด
เออแบ่งจองตรงเออเดินของฉัน
แล้วเราได้เขาลองโจ๊กตามให้หน้าเนาะ
คัดกินกับมันกินโบเบิร์ดพี่น้องเพราะมันหลายเนาะ
คือมียำมีน้ำมัน
บ่ค่อยได้กิน
เขาโหดไม่เท้า
ไม่ไผ่เนาะ
เขาโหดเขาหน้า
มีไฟบ่
จะเอาไปวัด
โจ๊กเขาก็โจ๊กแล้ว
เขาไม่ได้เนาะ
เอาหน่อไม้มาใส่แม่ เอาหน่อไม้ไผ่ยามนี้มันมีเหรอบอก
โหดนาแซงโหด เขาโหด เขาโหด เขาอันนั้นใช่มันก็
เนาะ
บง
เขาใช้พูด
ฝนบ่ทันได้ตกจักเทื่อมันสิไปออกเนาะ
ว่าน้ำเฮ้ย
นั่นแล้วว่าหมายถึงครับมันสิออกธรรมชาติ
เออ ขนาดธรรมชาติบ่ออกแล้ว เขาโหด เขาเอาเฟืองเอาหยังไปโปะ เขาไม่ชุ่มมัน
เอาไปวัด เอาไปให้ญาติ
มานาหนังสือถาม
ไปเก็บอีกผักตังสายนะแม่
ผู้ใด
เพราะว่าเขาเจ้ามักต้มจืด อยู่ในวัดเขาเจ้ามักต้มจืด ไปเก็บหลายๆแล้วมันงาม
เชื่อมันดีนะ
สิเผาบ่นี่
จักเขาแล้ว
หน่อไม้ป่าเขามาออกยามนี่
เขากินเด้
แล้วน้องเขานะ
ถุงอีกเด้บุญ
บ่ขาวเด้อบุ
มีความขึ้น มีความขึ้นแล้วก็หอบบ่ได้เอามา มาเอง ขอบ่เมือจักเทื่ออะไรถามเมือก็บ่เมือ
จะไปแวะให้ญาติ
ลงไปค่ะนะ อันใด
คุณยายจะไปวัดป่านี่คนพาแล้วไม่เอา
มันบ่มีแม่แม่เขาตาเขาไปมันจะเอื้อยเอื้อยเงินเข้าครัวเขาเนาะ
เจ็บเด่นนั่น
แล้วนี่ก็มันก็ปากันกับครัวมันก็
เพิ่นละมาเอาอันนี้อันละมาละคำ
แท้จริงนะ ดอกกะหล่ำนะ อันมีคนอันซื้อของบ่าวหมีแล้วเนาะ แต่เขาเจ้าให้เอาไปแจก ยังบ่ทันเอาไปพี่น้อง แต่ยังหลายอยู่
ประมาณนี้เขาจะมาอยู่ด้วยกัน ใกล้กัน
มันมานอนเฮือนนะ เฮือนแหละ
เขาก็ออกไปอยู่บ้านเขา
โอ้ย คันมันสุกแล้วเขาเจ้าก็กินนำบ่ทันเด้ ต้องเอาหมากดิบนำ
กระบะกับตัวนะ
เอาพอ
อันมันที่น้อยกับเฮือนมัน
อันนี้เอาให้เรา
ลูกแฝดตัวหนึ่งค่ะได้ค่ะ
อันนี้สิเอาไปวัดบ่หมากน้ำนี่
บาง
แท้จริงหมากน้ำนะเอาไปต้มจืดได้พี่น้อง เอาไปต้มไปแกงได้เด้ เอาไปผัดก็ได้ มันอ่อน อันนี้เอาไปวัด เอาไปหมดเลย ผักตังสายบ่ไปเก็บมาอีกให้เรา ตัดออกหลายๆ โลดมันหลาย ผักตังสายแฮงบ่ได้กินเลย
พอผัดหมู พอผัดหมู
บ่ เขาเจ้าต้มจืด เขาเจ้าใส่พวกข้าวเปียกนะ
เออ ข้าวเปียก
ต้มกระดูก มันใส่หลายกว่าพวกนี้อีกแม่
ต้มมื้อข้าวเปียก
แม่
เขาเจ้าใส่ข้าวเปียกนั่นเอง เดี๋ยวจะไปเก็บผักอีก ผักตังสาย เก็บมาไปวัดให้คุณยาย
หัวมันน่ะคือไปตากแดดไว้
ใช้เอาเขาห่ม เฮ้ย ย่อเขาห่มให้แน่ สดเดียวคุณ ตะกี้มันห่มนะหันนะ มีแว่นที่พ่อ
เอาไปวัด
แม่ แม่เฒ่าเรียกไหมแม่
ยัง
เพิ่นยังถ่าหมู่เพิ่นอยู่ ยังหลายคน
ซักยาอยู่
มื้อนี้ก็ลม ลมพี่น้อง ลมหนาวสองมื้อแล้ว ลมหนาวอากาศเย็นมาอีกแล้ว ผักตั้งสายส่วนใหญ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้ อาศัยแต่กินหมูกระทะ กับต้มจืด แต่ก็บ่ค่อยได้ใส่ บ่ได้เฮ็ด แต่ละปีก็ปลูก มันงามหลาย ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัดไปวัด คะน้าบ่มีตัดเบิดแล้วเนี่ย แต่ว่ามันเตรียมป่งยอดใหม่เนี่ย ตัดแล้วมันก็ป่งยอดใหม่ คันบ่ตัดแล้วมันก็แก่ คะน้า บ่ได้กิน ขายก็บ่ได้ขาย ผักบุ้งก็ปลูกแก่ซื่อ เวลาคุณยายไปวัดก็อาศัยตัดไปวัด บางเทื่อเขาเจ้าก็มาขอ ตัดสูงๆ ก็ได้บุญ เดี๋ยวตัดมันก็ป่งใหม่ แต่ยามนี่น่ะมันบ่อึดผักเด้ ขายยาก ข้าวโพดยายรุ่นน่ะเพิ่นก็ตัดขายแล้วมื้อนี้ แต่ยังหลายอยู่ แล้วมีคนจองแน่ ข้าวโพดข้าวเหนียว ถั่วลันเตาบ่มี มื้อก่อนก็เขาเจ้ามาขอ บ่ได้ขอซื้อ ได้ขอซื่อๆ นั่นล่ะ มันก็เป็นอยู่เนี่ย ปลูกก็ยังบ่ทันได้ผัดกินจักเทื่อ เก็บเต็มถังพี่น้องจ๋า ซ้ำสิกิน เก็บไปให้คุณยายไปวัด พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้ว สบายดี